นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดมาอีกแล้วก่อนหน้านี้ช่วงต้นเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
มีเหตุระเบิดมีเหตุเพลิงไหม้ตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งครั้งนี้มันเป็นแพลนผลิตสารเคมี
ค่ะ
ที่นิคมแห่งนี้เช่นเดียวกันนะครับมีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งแล้วก็หลังจากนั้นมีควันพวยพุ่งออกมาผู้คนก็หนีตายกันอลหม่าน ภาพเหตุการณ์นี้ครับ
ไปเร็วเร็ว ไปเร็วไปเร็ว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  โอ้ยไปเร็วจ่ายเร็ว เร็ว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  โอ้ยไม่ทันนะเนี่ย ไปเลยไปเลย ไอ้ตั้มไปไหนอะตั้ม เฮ้ย เฮ้ยน้องกูอยู่นี่ดีกว่า อันตรายอันตราย โอ้ยเหนียวไวเลย ดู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 
หนีก็ต้องหนี
ใช่คลิปก็ต้องถ่าย
คลิปก็ต้องถ่าย
ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะ
แบบ ครับขอบคุณ
ไม่อย่างนั้นเราไม่เห็นภาพเนาะ
ใช่
ค่ะ
เห็นควันพวยพุ่งดำ
ค่ะ
ขโมงขึ้นไปสูงมากเลยนะฮะไม่รู้ขึ้นไปนี่กี่ร้อยเมตรได้นะครับพนักงานโรงงานจุดเกิดเหตุเขาถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็วิ่งหนีตายกันออกจากโรงงานระทึกขวัญมากครับวิ่งไปร้องไปเนี่ยตายแล้วตายแล้วไม่ทันแล้วเนี่ยอะไรแบบนี้ แล้วเราจะเห็นข้างหลังนี่คุณผู้ชมเต็มไปด้วยความวุ่นวาย
ค่ะ
เต็มไปด้วยควันที่มันมีแบบสารเคมีอ่ะมันเลยดำแบบนี้นะครับทะมึนเลย นี่นะฮะดูระยะไกลเห็นไหมยังเห็นลอยขึ้นไปเหนือบนท้องฟ้าเป็นกลุ่มใหญ่มากครับ จุดเพลิงไหม้เกิดขึ้นบริเวณแพลนผลิตสารเคมีโรงงานเขาเลยระดมฉีดนะฮะสกัดต้นเพลิงเอาไว้นำรถดับเพลิงเข้าไประงับเหตุ ก็คงต้องใช้ทั้งน้ำมันน้ำเพลิงไอโฟม
ค่ะ
ต้องใช้ทั้งน้ำนะครับในการควบคุมให้ได้ ก็ระดมกันเข้าไปครับ รายงานมาแบบนี้ว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยไฟมันลุกไหม้ จุดเกิดเหตุอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดที่ระยองนะครับช่วงบ่ายนี้เองฮะ
ค่ะ
ทางตำรวจสภ.มาบตาพุดแล้วก็รถดับเพลิงนะฮะองค์กรปกครองท้องถิ่นใกล้เคียงเนี่ยร่วมมือกันเข้าไประงับเหตุด่วนเลย ทางวิศวกรการผลิตของโรงงานชื่อว่าคุณวสวัฒน์จันเจริญ เล่าให้ฟังแบบนี้ครับ บอกว่าต้นเพลิงเนี่ยมันเป็นแพลนผลิต VMC
ค่ะ
หรือว่าสารตั้งต้นที่ใช้ผลิต PVC อะฮะ หลังเกิดเหตุได้แจ้งสำนักนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดโดยด่วนเลยนะฮะ โดยเจ้าหน้าที่สามารถคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไว้ได้ใช้เวลาประมาณสัก30 นาทีอันนี้ถือว่าเร็วนะ
ค่ะ
ฮะแต่ยังคงมีควันดำลอยขึ้นฟ้าประสานแจ้งภัยไปเลยตามบ้านเรือนผู้คนที่อาศัยอยู่แถวนั้นโดยเฉพาะกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงผู้เฒ่าผู้แก่เด็กให้รีบเคลื่อนย้ายออกไปก่อน
ค่ะ
เพราะว่า มันยังตรวจสอบไม่ได้ตอนแรกว่ามันจะมีเขาเรียกพิษสารพิษอะไรเนี่ยเจือปนหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะเกิดการระคายเคืองทางเดินหายใจนะครับทีนี้เขากังวลไงฮะว่าไอ้การผลิตพลาสติกเคมีภัณฑ์เนี่ยซึ่งมันก็เป็นสารก่อมะเร็งมันมีกลิ่นเหม็นเพราะฉะนั้น ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด
ค่ะ
และล่าสุดมีความคืบหน้าจากทางโรงงาน
ค่ะคือตอนนี้โรงงานได้ออกแถลงการฉบับที่1นะคะโดยมีการระบุว่าในวันที่ 22 กันยายน 2567 ช่วงเวลา 12:25 น.บริษัทไทยพลาสติกและเคมีภัณฑ์จำกัดมหาชนได้มีการตรวจพบการรั่วไหลของสารตั้งต้นในกระบวนการผลิต PVC ณ โรงงานโดยบริษัทได้มีการตัดแยกระบบเพื่อควบคุมการรั่วไหลในทันทีแล้วก็อยู่ระหว่างในการจัดเก็บสารเคมีการรั่วไหลของสารดังกล่าวทำให้เกิดเพลิงไหม้แล้วก็กลุ่มควันในขณะนี้บริษัทก็สามารถควบคุมสถานการณ์ให้เบาบางลงแล้วในเบื้องต้นไม่มีรายงานคนบาดเจ็บและเสียชีวิตโดยบริษัทจะขอแจ้งความคืบหน้าให้ทราบในครั้งต่อไปทีนี้ทางบริษัทเองก็ขอให้ทางชุมชนที่อยู่ในทิศทางลมหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านในช่วงนี้ก่อนถ้ามีความจำเป็นสวมใส่หน้ากากอนามัยพร้อมกับขออภัยในความไม่สะดวกต่างๆและจะพยายามอย่างเต็มที่ในการควบคุมสถานการณ์ให้กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็วโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของชุมชนและก็ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญค่ะ
ครับ สำหรับเหตุการณ์นี้แน่นอนทำให้ทุกคนก็หวาดผวากันไปดูคุณผู้ชมดูภาพนี้เห็นไหมน่ากลัวมาก
ค่ะ
นี่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีเหตุเขาเรียกว่าเพลิงลุกไหม้และเหตุระเบิดแท้งเก็บสารไพโรไลซิสแก๊สโซลีนที่บริษัทย่อยเครือ SCG ก็อยู่อุตสาหกรรมมาบตาพุดเหมือนกันอันนั้น 9 พฤษภาคมที่เป็นแฟ้มภาพนะครับหลายคนก็เลยหวั่นผวาเหตุจะซ้ำรอยครั้งนั้นเนี่ยรุนแรงและมีพนักงานเสียชีวิตไป1ศพบาดเจ็บอีก3นะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นภาพที่เหล่านี้ เนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ทางจังหวัดได้ประกาศภาวะฉุกเฉินระดับ2เลยนะตอนนั้นใช้เวลานานมาก 6 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ คือตอนนั้นค่อนข้างระทึก
ครับดีที่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าควบคุมได้เร็ว
แต่ว่า ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าชะล่าใจยังไม่ได้เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยก็ควบคุมได้เร็วเช่นเดียวกัน
ครับ
ในการดับครั้งแรกสุดท้ายประทุขึ้นมาอีกแต่ว่าครั้งนี้นะคะเราก็ภาวนาขอให้ทุกอย่างเนี่ยสงบลงแล้วก็คลี่คลายเร็วที่สุดแต่ว่าคนที่เป็นคนแก่ผู้ป่วยติดเตียงเด็กๆเนี่ยอาจจะต้องอพยพออกนอกพื้นที่เพราะว่าสารที่เป็น
ครับ
PVC ถ้าเกิดจากการเผาไหม้มันอาจจะทำให้อากาศกลายเป็นกรดเป็นอากาศพิษได้อะค่ะ
นนทบุรีกันหน่อยมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอขับรถกระบะแต่โดนแท็กซี่มาชนท้ายคุณ4รอบ
ค่ะ
เหมือนกับแท็กซี่มาเอาชนตุ้มตุ้มตุ้มแบบเนี้ยจนรถแท็กซี่เขาก็ไปต่อไม่ได้หม้อน้ำแตกนะฮะจอดรถทิ้งไปเลย
ค่ะ
หนีไปเลยแบบนี้แม่เสียดายไม่ได้มีคลิปตอนชนแต่มีคลิปตอนที่เธอแบบหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วขับรถไปสภ.เนี่ยนะครับไปฟังดูฮะ
มันมีทุกรูปแบบจริงๆเนาะกรุงเทพเนี่ย
มันตัวเลยนะที่พูด โอ้พี่พูดตรง
ได้แต่บ่นกันในรถอะว่าโอ้โหเจออะไรมามีทุกรูปแบบเลยมันเฮียจริงๆ
ค่ะ
ต้องได้
แบบนี้นะฮะอันนี้เป็นคลิปที่บันทึกเป็นกล้องหน้ารถแต่ว่าได้ยินเสียงทั้งคนขับคนโดยสารกันมาส่งให้กับทีมข่าวแหมแต่เสียดายอย่างที่บอก จังหวะชนอ่ะ4 รอบด้วยกันไม่สามารถที่บันทึกเอาไว้ได้
ค่ะ
เลยไม่เห็นตอนนั้นนะครับหลังเกิดเหตุผู้เสียหายก็ขับรถออกจากจุดนั้นมุ่งหน้าไปตามถนนไทรน้อยนนทบุรีมันค่อนข้างมืดคุณผู้ชมภาพนี้นะฮะเพื่อจะไปสถานีตำรวจสภ.ไทรน้อย ญาติเขาบอกอย่างนี้ตามเสียงนะน่าจะลงไปดูหน่อยที่รถที่ขับชนมันชนทำไม แต่ผู้หญิงที่เสียงในนี้เขาบอกไม่ลงไปดีแล้วมันอันตรายไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นไปแจ้งความก่อนดีกว่าแล้วก็คุยกันต่อฮะบอกแท็กซี่จะเมาอันนี้เป็นภาพเนี่ยฮะทั้งรถกระบะที่เสียหายนะครับแล้วก็ทะเบียนหลุดออกมาเลยเจอชนท้ายไปแบบนี้รวมถึงรถแท็กซี่ที่มันไปต่อไม่ได้แท็กซี่สีชมพูคันนี้หม้อน้ำแตกเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นเนี่ยเอามาลงเอาไว้ เราไปเจอตัวแล้วครับคุณพัชรดาศรีอินทร์ เธอเป็นผู้เสียหายเธอเป็นเจ้าของร้านอาหารเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเธอขับรถเองคนนั่งข้างๆเป็นเพื่อนผู้ชายนะฮะมีน้าสาวนั่งอยู่เบาะหลังถูกไล่ชนตอนแรกคิดว่าไม่ได้คิดว่าเขาตั้งใจ คุณแต่คนไม่ตั้งใจ4 รอบอะ
ค่ะ
มันมาชนแบบนี้4 รอบมั่นใจแน่นอนมันตั้งใจแล้วทีนี้ มารู้ตอนไปแจ้งความว่าแท็กซี่เนี่ยแผ่นป้ายทะเบียนของเขาก็หลุดแล้วรถของเธอก็มีร่องรอยถูกชนหลายแห่ง แล้วยังไปเจอกับผู้หญิงอีกคนซึ่ง เจอสถานการณ์เดียวกับเธอเลย
ค่ะ
ตกเป็นผู้เสียหายเหมือนกันมาแจ้งความพร้อมกันว่าอีกคนก่อเหตุคือแท็กซี่สีชมพูคันนี้ก็เชื่อว่าเป็นคนเดียวกันลองไปฟังเธอเล่านะฮะ
แล้วก็มีแท็กซี่คันหนึ่ง มาชนท้าย
ค่ะ
3-4 ครั้งอ่ะชนซ้ำๆๆๆพี่ก็ตกใจพี่ก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักไทรน้อย
อืม อ๋อตอนที่เขาชนพี่เนี่ยตอนนั้นคือพี่ก็กำลังขับอยู่
ขับรถอยู่ปกติเลยค่ะอยู่เลนปกติเลยรถคงแบบมากระแทกหรือเบรกอะไรไม่อยู่แค่นั้นคือไม่ได้คิดอะไรเยอะพอครั้งที่สองเริ่มเอะใจเริ่มมองกระจกหลังเฮ้ยมีแท็กซี่ไม่เปิดไฟชนครั้งที่สองเขาคิดว่า มันคงไม่ตั้งใจอ่ะครั้งที่สามเริ่มใจไม่ดีละพอครั้งที่สี่ พี่ก็คิดว่าเขาตั้งใจแล้วพี่ไม่รู้แต่พี่ไปแจ้งความด้วยกันแล้วพี่ได้ยินเขาพูดกับตำรวจว่าเมื่อคืนน่ะประมาณเวลานั้นเวลานั้นโดนไอ้แท็กซี่คันเนี้ยชนท้ายโดยที่รถเขาจอดอยู่นะที่ตรงนั้นแล้วพี่ก็เลยเฮ้ยเวลามันไล่เลี่ยกันแล้วมันเป็นแท็กซี่ด้วยพี่ก็เลยถามน้องเขาผู้หญิงว่า รถแท็กซี่ชนเหรอคะน้องเขาบอกว่าค่ะพี่เป็นแท็กซี่สีชมพู เวลานี้นะพี่ก็เลยเล่าเหตุการณ์ของพี่ให้เขาฟังเขาก็บอกว่าพี่น่าจะคันเดียวกันนะเพราะว่าเวลาไล่เลี่ยกัน
น่าจะคันเดียวกันนั่นแหละนี่เธอเชื่ออย่างนั้นเธอกับผู้เสียหายที่เป็นมีประสบการณ์ร่วมวันนี้นำคลิปกล้องหน้ารถเมื่อสักครู่ไปให้เพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนนะครับที่สถานีตำรวจ
ค่ะ
นะทางตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้ว
อืม
เธอก็บอกโอเคสบายใจขึ้นสิถ้าอย่างนี้นะทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลบอกแต่ยังติดต่อคนขับไม่ได้
ค่ะ
ติดต่อได้แต่คนใกล้ชิดนะฮะเพื่อที่จะแสดงยืนยันตัวตนของรถในวันที่เกิดเหตุนั่นแหละประสานเจ้าหน้าที่มาเก็บร่องรอยการเฉี่ยวชนเก็บพวก DNA บริเวณเบาะนั่งคนขับ แต่รู้ตัวและจะออกหมายเรียกครับถ้าไม่มาแน่นอนตามขั้นตอน2 ครั้งครั้งที่3โดนหมายจับนะฮะ
ค่ะ
โอ้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเมาหรือเปล่า
อืม อืม
หรืออะไรทำไมตั้งใจจะชนถึง4 รอบ
ค่ะ
อันตรายนะ
อันตรายแล้วถ้าหากว่าเธอมาคนเดียวแบบนี้ตอนกลางคืนเนาะโอ
คือสมมุติถ้าเกิดมัน้ชนแล้วมันแรงหรือไปโดนจุดอะไรแล้วรถเธอเนี่ยพลาดไปสวนกับรถคันอื่นโอ้โหอย่างเงี้ย
ใช่ คือมันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะดังนั้นต้องตามตัวมารับผิดชอบในคดีนี้ให้ได้คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนในพื้นที่ลำปางตอนนี้เขาก็ลำบากเนาะมีหลายพื้นที่น้ำก็ท่วมค้าขายอะไรเอ่ยก็ลำบากอะค่ะแล้วคุณตาเนี่ยขนาดเขาอายุ70
ใช่ ครับ
ปีแล้วอะเขายังมาทำมาหากินอย่างสุจริตเลยแต่กลายเป็นว่าคนที่ยังหนุ่มยังแน่นนะคะคุณผู้ชมคะอาศัยจังหวะที่คุณตาเฝ้าร้านชำอยู่คนเดียวเอามีดอะคล้ายๆมีดอีดาบปะ
โอ้โห
เหน็บอยู่ที่เอวแบบนี้ลักษณะไปข่มขู่คุณตาที่อายุ70 ปีแกอยู่คนเดียวแกลนลาเลยค่ะทำอะไรไม่ถูกสุดท้ายถูกชิงไปทั้งเงินทอนทั้งแบงค์500ที่ผู้ชายคนนี้ทำทีมาซื้อของแล้วสักพักหนึ่งเลยนะคุณตาถึงรู้ว่าเอ้า ฉันโดนโจร มาชิงทรัพย์เหรอเนี่ย
ครับ
แล้วตาก็บอกว่าแกช้ำมากเลยนะทุกวันนี้ฉันก็ขายของไม่ดีแล้วมาโดนทำแบบนี้อีก
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ววงจรปิดของร้านชำแห่งนี้ก็จับภาพได้ผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์แต่คุณจะมาซื้อของคุณเหน็บอีดาบอะอย่างยาวอะ
เหมื อนสปาร์ต้าเลยนะคุณ
เหมือนกันนะใช่แล้วก็เหน็บเอาไว้ที่เอว
มีซองนะเหน็บเอาไว้ ฮะ
คุณก็เอาไว้ที่ตะกร้าหน้ารถเหมือนเดิมก็ได้คุณมาเหน็บไว้ที่เอวทำไมหลังจากนั้นก็ยื่นแบงค์500ให้กับคุณตาเพราะว่าแกมาซื้อของนะคะปรากฏว่าคุณตาก็จะทอนตังค์ให้จริงๆต้องทอน390 บาทแต่ทอนไป300ก่อนอีก90 บาทยังไม่ทันได้ทอนแต่คุณตาสังเกตอาการละเอ๊ะผู้ชายคนนี้เหมือนเอามีดมาขู่ตาเลยตาแกก็ลนลานะคะพยายามหาเศษอีก90 บาทมาทอนให้ได้สุดท้ายท้ายสุดไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็ดึงแบงค์500ที่วางไว้บนโต๊ะให้กับคุณตาและเงินทอนที่เหลือไปก็คือได้ไป800 บาทค่ะแล้วก็ยังได้ ของที่มันมาซื้อไปอีกชุดหนึ่งด้วยงานที่คุณตาบอกว่าโอ้โหฉันก็คือเสียหายนะคะ คือคุณตาบอกว่าผู้ชายคนนี้เดินมาแล้วก็มาซื้อของก็คือทั้งบุหรี่แล้วก็เครื่องดื่มที่อยู่ในตู้แช่มันเอาไปหมดเลยพร้อมกับเงินทอนอีก300 บาทและเงินของมันอีก500 บาทด้วยนะคะคือคุณตาบอกแบบนี้ทุกวันนี้ฉันก็ขายของไม่ดีอยู่แล้ววันวันหนึ่งอ่ะขายของได้วัน300ถึง500 บาทไอ้ 300ถึง500
ครับ
บาทนี่ไม่ใช่กำไรนะคะคือยอดขายค่ะ
โอ้โห
และยังมาเอาไปแบบนี้แบบหน้าด้านๆอีกคือคุณตาเซ็งอ่ะแล้วจังหวะนั้นน่ะตาบอกว่าตางงนะถ้าหากว่าตารู้ตัว ว่ามันเป็นโจรมันจะมาชิงทรัพย์อ่ะแล้วตาไปสู้กับมันตาอาจจะโดนมันแทงก็ได้เอาฟังหน่อยค่ะ
เสียดายสตังค์ครับกว่าจะได้แต่บาท
ได้โยผมขายแต่ว่าเงิน วันข้ามาถึง3 โมงได้ตังค์300-400โย ขายของ
พอมาเจอที่อีก็เหมือนขาดทุนนะ
ขาดทุนเลยครับขาดเลย
อยากจะฝากอย่างในคนไล่บ้างครับ
ผมว่าถ้าคิด ได้นี่เอาเงินมาคืนเนี่ย เนาะเอาเงินมาคืนเหีย ผมก็จะเอาโหสีเฮีย
โอ้คุณตาใจดีเอาตังมาคืนตาเถอะเดี๋ยวตาจะเอาโหสิกรรมให้ตาจะไม่เอาผิดแต่ว่าคนที่กระทำแบบนี้มีความผิดทางอาญาตำรวจในพื้นที่ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบนะคะแล้วก็จับตัวคนร้ายให้ได้จุดเกิดเหตุเป็นร้านขายของชำที่ตั้งอยู่บนถนนสายลำปางงาวอยู่ในเขตอำเภอเมืองของจังหวัดลำปางค่ะ
ครับ ครับ
คือโฉมหน้าโฉมตาของคนร้ายก็จับได้ชัดเจนหวังว่าตำรวจในพื้นที่จะช่วยจัดการนะคะเห็นหน้าเห็นตากันว่าโอ้เขาเนี่ยเป็นคนดังอยู่ใน TikTok มีคนตามเป็นหมื่นๆคนหน้าตาสะสวยอะยังทำกันได้เหมือนกันนะจำเรื่องราวของน้องพลอยได้ไหมคะน้องพลอยที่เป็นดาว
ครับ
TikTok อะค่ะเมื่อ2 เดือนก่อนเนี่ยเขาเป็นข่าวดังมาทีหนึ่งแล้วเพราะว่าแฟนหนุ่มของน้องพลอยเขาออกมาตามหาน้องพลอยบอกว่าตามหาผู้หญิงคนนี้เนื่องจากว่าขโมยเงินขโมยทองในบ้านเขาแล้วก็หายเข้ากลีบเมฆแล้วก็งงแกหายไปไหนได้ตำรวจเนี่ยตามหาหาไม่เจอ
สถานที่ราชการลักทรัพย์โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้น สำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์
ครับ
ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านไปอยู่กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
อ้าว โอ้
น้องพลอยคนนี้ไปอยู่กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะไปกบดานอยู่ที่นั่น
เอ้า ไปอยู่คนดีๆไม่ได้ไปอยู่แก๊งคอลเซ็นเตอร์
โอ้โหถึงขนาดไปหลอกคนอื่นให้รักให้หลงแล้วก็ขโมยเงินขโมยทองไปอยู่กับคนดีๆก็เดี๋ยวไปหลอกคนดีอีกนะไปอยู่กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เห็นบอกว่าเป็นแบบว่า top sales เลยนะหลอกคนได้ตั้ง30
โอ้โห
กว่าคนแน่นี่
นี่
แล้วตอนที่อยู่กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ dance ทุกวัน
happy
happy
ชีวิตสุขสำราญ
ในความทุกข์ของคนอื่นค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นปฏิบัติการนะคะของทีมสารวัตรแจ๊ะค่ะทีมสืบนครบาลไปจับกุมได้แล้วค่ะตัวของนางสาวพลอยณภัสหรือว่า
สถานที่ราชการลักทรัพย์โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้น
น้องพลอยอายุ 21ปีเท่านั้นเอง
สำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์
คดีก็คือลักทรัพย์นะคะ
ก็เรียบร้อยในส่วนขั้นตอนประทับตราคนเข้าเมืองคนไทย
ไปจับได้ที่อาคาร ผู้โดยสารขาเข้าตรงนี้คือจุดผ่านแดนถาวร
กระบวนการต่อไปก็จะเป็นกระบวนการกฎหมายของเราต่อไปนะ
บ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศของสระแก้ว
ตามที่ทาง สื่อเขาแจ้งเราไว้เมื่อกี้นะครับ
คืออย่างที่บอกไปเธอเป็นดาวติ๊กต็อกอะค่ะหลายคนที่ชอบไถติ๊กต็อกก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอ
ความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถาน สถานที่ราชการลักทรัพย์โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้น
เธอเป็นสาวสวยหน้าตาดีหุ่นก็ดีคนตามก็ตั้งเยอะ
สำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์
เรียกว่าเป็นดาวติ๊กต็อกนี่แหละแต่มันมีประเด็นตรงที่ว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็เรียบร้อยในส่วนขั้นตอนประทับตราคนเข้าเมืองคนไทย กระบวนการต่อไปก็จะเป็น
มีผู้ชายคนหนึ่งก็เอาภาพนี้มาประกอบแล้วก็บอกว่าตามหาผู้หญิงคนนี้เขาคือแฟนของผมเอง
ครับ
แฟนของผมคนนี้มาอยู่กินด้วยกันที่บ้านของผมหลอกให้รักไม่พอฉกเอาของมีค่าที่อยู่ในบ้านหนีไปเห็นไหมคะ
อาทำได้
เงินทองอะไรต่างๆนานา
อืม
ซ้ายขวาไม่มีใครก็ฉกไปเลยแล้วก็หายเขากลีบเมฆหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนกระทั่งค่ะพนักงานสอบสวนจากสน.นิมิตใหม่มีการออกหมายจับน้องพลอยแต่ตำรวจหาไม่เจอจนกระทั่งสืบรู้มาว่าพลอยคนนี้ไปกบดานกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศเพื่อนบ้านโดยสารวัตรแจ๊ะออกโรงเองกับทีมตามจับกุมตัวได้ในที่สุดพอจับได้พลอยเขาสารภาพแบบนี้พอเธอเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินอย่างหนักเนื่องจากว่าติดพนันออนไลน์ยืมตังแฟนแล้วอะ
ครับ อา
แฟนคนนั้นน่ะ ยืมมาแต่แฟนไม่ให้ยืมอะตัดสินใจขโมยซะเลยขโมยของที่อยู่ในบ้านแฟนซะเลยก็ตังไม่ให้ยืมทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยก็ประมาณสัก 60,000 บาทจากนั้นหนีค่ะด้วยการติดต่อไปยัง account หนึ่งของ TikTok ที่มีการเปิดรับสมัครคนไทยให้ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศเพื่อนบ้านโดยใช้เส้นทางธรรมชาติเดินทางไปค่ะหลังจากนั้นก็มีคนรับตัวพาไปทำงานรูปแบบก็คือจะเป็นการหลอกให้รักซึ่งเป็นงานถนัดของเธอ
ครับ
หลอกให้คนหลงเชื่อรักค่ะแล้วก็ชวนเข้ามาทำธุรกิจอย่างนั้นอย่างนี้แต่มันไม่มีอยู่จริงสุดท้ายก็โดนโกงตังไป
อืม
ยอดขายอะไรที่บอกว่าถ้าทุนทำถึงโอนเงินมาเท่านี้แล้วคุณจะได้ตังค์แบบนี้ไม่มีอยู่จริงนะคะ
ความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถาน
ครับ
การทำ
สถานที่ราชการลักทรัพย์โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้น
call center ในรูปแบบหลอกให้รักและชวนทำธุรกิจเนี่ย
สำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์
เธอทำงานเก่งมากเลยนะเธอบอก
ก็เรียบร้อยส่วนขั้นตอน
อืม
เธอตั้งใจทำงานมากเธอว่าแบบนี้
กระบวนการต่อไปจะเป็นกระบวนการกฎหมายของเราต่อไปนะ
หลอกคนได้ 30 คน มันน่าภูมิใจตรงไหนเนี่ยฮะน้องพลอยนะ
ตามที่ทาง เขาแจ้งเราไว้
เออ
จนกระทั่ง
ความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถาน
ความสวยความเก่งของน้องไปเตะตาบอสค่ะ
สถานที่ราชการลักทรัพย์โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้น
นายใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งนี้ชื่อว่านายแสบ
สำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์
แสบก็เลย
ก็เรียบร้อยส่วนขั้นตอนประทับตรา
บังคับให้เธอเป็นเมียน้อยอยากได้เธอเป็นเมียน้อย
บังคับด้วย
บังคับเธอบอกว่าเธอไม่อยากเป็นเมียน้อยใคร
กระบวนการกฎหมายของเราต่อ
อืม
ก็เลยปฏิเสธไปพอปฏิเสธ
ไปนะ ตามที่ทาง เขาแจ้งเราไว้
ตัวของนายแสบคนนี้ก็เลยไล่ออกค่ะน้องพลอยก็เลยย้ายไปทำงานกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกแก๊ง
ความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถาน สถานที่ราชการลักทรัพย์โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้น
คราวนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเธอบอกว่า 2 เดือนที่ผ่านมาเ
สำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์
ก็เรียบร้อยส่วนขั้นตอนประทับตราตรวจคนเข้าเมืองไทย
ธอถลำลึกไปมาก เธอเสียใจเธอไม่ได้ตั้งใจและเธอทำหน้าเศร้าด้วยนะ
กระบวนการต่อไปจะเป็นกระบวนการกฎหมายของเราต่อ
ครับ
แต่ผลปรากฏว่าเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยเขาออกมาแฉหลักฐานไอ้ที่
ไปนะ ตามที่ทาง เขาแจ้งเราไว้
ความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถาน
ตีหน้าเศร้าเนี่ยไม่น่าจะเศร้าจริงนะ
เพราะว่า
สถานที่ราชการลักทรัพย์โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้น
ไอ้ที่ถูกบังคับก็ไม่น่าจะ ถูกบังคับจริงด้วย เพราะว่าตอนที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านอะ
สำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์
อัพ
แดนกระจาย
เรียบร้อยส่วนขั้นตอนประทับ
ใช่ไหม
ก็อย่างที่เห็นนะ
ตรา
เออแดนซ์กระจายเลย
คะ อัพแบบ TikTok อะ
กระบวนการต่อไปจะเป็นกระบวนการกฎหมายของเราต่อไปนะ
เออเออนี่
ทั้งเต้นทั้งยิ้มทั้ง
ตามที่ทาง
เฮ้ย
สนุกสนาน
โดนบังคับเปล่า
บังคับให้เต้นน่ะเหรอ
<laughs>
เขาไม่เชื่อไงว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกผิดจริงๆ
ครับ
ทีนี้ก็ต้องส่งตัวมาที่สน.นิมิตรใหม่แล้วค่ะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปต้องขยายผลไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เธอพาดพิง2แก๊งด้วยนะ
ครับ
ต้องทลายให้หมดเลยนะ
เนี่ยไม่รู้จะกี่คดีเพราะอะไรนะ30 กว่าคนที่หลอกไปใช่ไหม แล้วจะมีแค่นี้จริงหรือเปล่า
ใช่ อาจจะมากกว่านี้เลยเขาบอกเขาตั้งใจทำงานมากเลยนะเขาบอกแบบนี้
แล้วกี่พื้นที่ นี่นะครับบทเรียนเรื่องของเวลาเราไปเจอสาวๆสวยๆหนุ่มๆหล่อๆ
ค่ะ
เราไม่รู้หน้าไม่รู้ใจคนเราแบบนี้
ค่ะ
นะฮะก็ยังช่วยกันช่อง8ปันน้ำใจยังคนเปิดรับความช่วยเหลืออยู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูข่าวไปมีบัญชีอยู่ข้างๆนะฮะก็ร่วมสมทบทุนเข้ามาได้ ในที่พะเยาจำได้ว่าเรารายงานในช่วงข่าวใหญ่ตอนกลางวัน
ค่ะ ค่ะ
บอกเมื่อคืนนี้เจอน้ำมาอีกระลอกหนึ่งสำรวจสถานการณ์ไปล่าสุดคือมันดีขึ้นแต่ยังไว้ใจไม่ได้นะครับเป็นชุมชนแม่กาห้วยเคียนและหอพักนักศึกษาที่อยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาตอนนี้คือเกือบเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ค่ะ
เมื่อคืนฝนตกหนักไงน้ำป่ามันมาอีก มันมาท่วมอีกระลอกหนึ่งนะฮะเข้าพื้นที่ตอนดึก แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมฮะยังประมาทยังไว้ใจไม่ได้ฝนจะมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ น้ำป่าทิ้งที่ไว้คือโคลนสีแดงให้ดูต่างหน้า ชาวบ้านบอกของเดิมฉันยังไม่ทันทำความสะอาดเลยของใหม่มันมาอีกแล้วนะครับฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องบางจุดหนักบางจุดเบา ล่าสุดก็มีน้ำในคลองเอ่อล้นเข้าท่วมที่ชุมชนแม่เรืองตำบลแม่ใส
ค่ะ
เทศบาลก็ต้องเร่งนำกระสอบทรายไปช่วยป้องกันนะครับ
ค่ะในพื้นที่ของลำปางบ้างค่ะสถานการณ์บอกว่าไม่น่าไว้วางใจเลยเพราะว่าพายุซูลิกอะค่ะทำให้ฝนเนี่ยตกต่อเนื่องในพื้นที่นะอย่างเขื่อนกิวลมอะค่ะตอนนี้เขาต้องมีการพร่องน้ำสู่ลงแม่น้ำวังในปริมาณถึง60ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเลยนะคะทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำอะค่ะอย่างในเขตตัวเมืองก็ถูกน้ำท่วมด้วยโดยมีการเพิ่มระดับน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งขวาของเขตตำบลเวียงเหนือค่ะในเขตเทศบาลนครลำปางตั้งแต่ถนนเลียบแม่น้ำวังที่ชุมชนหลังวัดพระแก้วดอนเต้ายาวมาจนถึงที่สะพานช้างเผือกค่ะคือตอนนี้ มันมีน้ำท่วมค่ะที่บริเวณถนนเลียบแม่น้ำวังในเขตชุมชนปงสนุกที่ตำบลเวียงเหนือรวมถึงบ้านเรือนในพื้นที่ลุ่มต่ำที่อยู่ที่ริมแม่น้ำวังยาวมาจนถึงสะพานพัฒนาภาคเหนือด้วยล่าสุดค่ะพื้นที่ลุ่มต่ำบางจุดเนี่ยมีความสูงของระดับน้ำความลึกของระดับน้ำอยู่ที่2 เมตรด้วยกันนะคะ
โอ้โห สูงมากนะฮะท่วมหัวเชียงรายทุกท่านติดตามมาเพราะเป็นพื้นที่ที่เจอหนักที่สุดหลายสัปดาห์มาแล้วตอนนี้ปัญหาใหญ่
ค่ะ ค่ะ
คือโคลนคุณผู้ชมหลังจากน้ำลดลงไปโคลนมันถมทับสะสมในบ้านในร้านค้าสูงเมตร2 เมตรอ่ะนี่ดูซากที่มันมากับน้ำป่า ชุมชนห้วยฝายคุณผู้ชมฮะอธิบายอย่างนี้ ห้วยฝายเนี่ยเป็นจุดแรกของประเทศไทยเลยนะฮะที่รับน้ำจากลำน้ำสายที่มันติดกับทางเมียนมาเนี่ยแล้วมีชาวบ้านอาศัยอยู่ประมาณ200ครัวเรือนนี่คือจุดแรกครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเศษซากอะไรต่างๆมันพังเสียหายหมดปัญหาใหญ่ที่ห้วยหัวฝายนะฮะหัวฝายคือดินโคลนที่น้ำมันซัดเข้ามามันเริ่มแข็งแล้ว เนี่ยฮะนับ10หลังคาเรือนที่ดินโคลนทับสูงกว่าหลังคาบ้าน ไม่ได้แค่ดินโคลนอย่างเดียวครับกิ่งไม้ท่อนไม้วัชพืชมากันหมดเลย ใต้ดินใต้โคลนมันมีอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ชาวบ้านบอกข้างล่างเนี่ยคุณนักข่าว
อืม
มอเตอร์ไซค์ทั้งนั้น
อืม
นี่แหละฮะนับ10คันจมอยู่ในดินยังไม่สามารถออกมาได้
ค่ะ
ก็หวังจะเจ้าหน้าที่ทหารกู้ภัยจะมาช่วย
ค่ะ
ตอนนี้มีทีมตอบโต้ภัยพิบัติเพื่อนพึ่งพายามยากของแล้วก็มีกองทัพบกมีเอกชนระดมเครื่องจักรทั้งรถแบ็คโฮแทรกเตอร์รถบรรทุกเข้าไปขุดตักดินทั้งวันเลยนะครับ
ค่ะ
จัดกำลังทหารเข้าไปช่วยชาวบ้านนำดินโคลนเนี่ยออกมาให้ได้เพราะมันติดต่อกันหลายวันแล้วแต่การทำงานคุณผู้ชมอย่างเห็นภาพมันยากลำบากจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
มันสูงมากมันแข็งมากนะครับ
ค่ะเอาจริงๆค่ะคือตอนนี้ทางด้านของหน่วยงานทุกส่วนเลยรวมถึงทหารเองเขาก็ลงแรงกันนะคะแต่ที่เคยเกริ่นไปว่าจริงๆแล้วมันขาดเรื่องของพวกเครื่องจักรหนักแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของนักธุรกิจชื่อดังอย่างคุณตันเขามีการประกาศนะคะว่าเขาจะนำค่ะเครื่องจักรหนักที่เขาจ่ายตังเองนะ เช่ามาลงพื้นที่30
ครับ
คันอย่างรถแมคโคร รถ6ล้อ90 คัน10ล้ออีก10คันเขาจะทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืนในพื้นที่ของเชียงราย30
ครับ
วันอันนี้ต้องชื่นชมด้วยนะคะเพราะตอนนี้มันขาดเหลืออุปกรณ์จริงๆทีนี้ค่ะที่บ้านทรายเกาะขออภัยที่บ้านเกาะทรายคือจุดนี้เขาจะอยู่
ครับ
ติดลำน้ำสายอะค่ะวิกฤตไม่แพ้กันเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยก็พัดพาเอาพวกโคลนมาแล้วก็ทับถมอยู่บนถนนอย่างในบ้านในร้านค้าบางหลังอะสูง2 เมตรเลยนะโคลนอะ
ครับ
น่าห่วงค่ะเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าฉันท้อฉันเหนื่อยมันขุดเท่าไหร่มันก็คือไม่พร่องสักทีขุดเท่าไหร่มันก็ไม่หมดสักทีแล้วขุดไปแล้วเอาไปทิ้งไหนก็
มันไปไม่ ที่ทิ้งก็ไม่มี
ไม่มี
ท่อก็ตันไปด้วยโคลนด้วยดิน
ค่ะ ถูกค่ะ
แบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นลำบากจริงๆเอาไปฟังเสียงชาวบ้านหน่อยครับ
หน้าบ้านนี่ตอนช่วงน้ำลดประมาณเอวค่ะ แต่ถ้าในบ้านน่ะสองช่วงตัวเรา
โคนนะ
โคลนค่ะ คือพี่ดูค่ะมีชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นหนึ่งคือโคลน เข้าไปไม่ได้เลยค่ะถ้าเป็นช่วงน้ำอ่ะอีกสองขั้นก็คือขึ้นชั้นสองแต่พอมันลดลงมาปุ๊บก็จะเหลือโคลนเต็มชั้นหนึ่ง
อันนี้ใช้เวลาขุดเท่าไหร่ครับเราได้จ้างหรือยังครับเนี่ย
จ้างวันแรก2 วันแรกจ้างไปหมดไป3,000ได้แค่ นิดเดียวหน้าบ้านนะคะเพราะค่าแรงค่อนข้างจะแพง แล้วก็พอเราก็ไม่ไหวเราสู้ไม่ไหวละเราก็เลยพยายามนั่งขอความช่วยเหลือเผื่อจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาแต่ก็ มันก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยเราอะค่ะเราก็ต้องพยายามช่วยตัวเองที่สุดเนาะเพราะว่าเราเข้าใจว่าตรงจุดอื่นก็ลำบากเหมือนเรา
ถ้าไม่มีน้องทหารหนูคงตายแล้วค่ะเพราะว่าหนูขุดทุกวันขุดคนเดียวก็ไม่ไหวหนูจ้างคนมาแล้วนะพี่แต่เราก็ไม่มีเงินมากขนาดนั้นนะคะเพราะเราก็ต้องเก็บเงินไว้ใช้ของเรามั่ง
ที่จ้างมาเท่าไหร่ที่จ้างก่อสร้าง
จ้าง เขาคิดให้คนละ500
ที่คนละ500
ใช่แต่ถ้าเอาแรงงานพม่า700ก็สู้ไม่ไหวพี่มันค่าใช้จ่ายแพง
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปช่วยเอาโคลนออกมันยากจริงๆคุณผู้ชมครับแล้วก็ยังมีทางโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะฮะนำทหารช่างมาช่วยซ่อมนี่พาหนะจำเป็นเลยมอเตอร์ไซค์นะฮะซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าบริเวณด่านพรมแดนแม่สายแบบฟรีๆกันไปเลยก็เป็นการช่วยเหลือกันนะครับช่วงนี้อีกหนึ่งพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนหนักครับก็คือหมู่บ้านถ้ำผาจมอยู่ที่ตำบลเวียงพางคำวันนี้นะฮะผอ.ข่าวของเราฮะคุณพุทธอภิวรรณองค์พระบารมีแล้วก็มีคุณเจี๊ยบจิตดีเนี่ยลงไปเลยนะครับไปสำรวจความเสียหายให้กำลังใจชาวบ้านมอบเงินช่วยเหลือมอบถุงยางชีพจากโครงการช่อง8ปันน้ำใจก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วย รวมถึงอีกจุดหนึ่งคือโรงเรียนรัฐราชวิทยา โอ้โหเสียหายหนักมากเดี๋ยวพาไปดูภาพที่โรงเรียนหน่อยนะครับนี่เด็กๆเต็มไปหมดเลย คุณครูนะฮะ แล้วเนี่ยมอบเงินจำนวน 500,000 บาทช่วยเหลือโรงเรียนแห่งนี้ด้วยนะครับนี่เป็นภาพเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งคุณผู้ชมมันยังมีอีกหลายจังหวัดที่เดือดร้อน ตอนนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะช่วงเย็นนี่คือมาตามนัดจริงๆฟ้าฝนมาแล้ว แถวแถวดอนเมืองรังสิตแถวแถวสุขาภิบาลอะไรแบบนี้เดี๋ยวไปดูกันหน่อย นี่คือบริเวณสุขาภิบาล 5 ซอย 32 ในเขตสายไหม อันนี้มันไม่ใช่น้ำเหนือนะคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าอันนี้คือน้ำฝนแล้วมันลงมาเยอะเกิน 80 มิลลิเมตรเนี่ยโอ้โหเริ่มขังเริ่มท่วมแล้ว แล้วก็มีหลายจุดนะฮะนี่เห็นไหมคุณผู้ชมวัดได้นี่คือ 50 เซนครึ่งเมตรด้วยกันเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกหนักในต่อเนื่องในเขตดอนเมืองสายไหมเนี่ยนะครับตกทั้งวันน้ำระบายไม่ทันจริงๆบางจุดสูงถึง 60 เซนติเมตรบางครอบครัวต้องใช้เรือยางแล้วอะครับเข้าออกในชุมชน วันนี้ทางคุณเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทยและเพจสายไหมต้องรอดก็ลงพื้นที่ชุมชนพรพระร่วงพัฒนาเพราะในจุดนี้ได้รับการร้องเรียนมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องไปเตรียมความพร้อมถ้าเกิดมันหนักกว่านี้มันต่อเนื่องกว่านี้มันจะลำบากทำศูนย์พักพิงเพื่อที่จะรองรับชาวบ้านหากปริมาณฝนยังต่อเนื่องชาวบ้านบ่นเลยมันท่วมซ้ำซาก 30-40 ปีมาแล้วและท่วมทีเนี่ยเป็นเดือนนะครับพื้นที่ต่ำก็เรียกร้องขอการแก้ไขปัญหาระยะยาว ให้กำลังใจทุกท่านนะครับและช่อง8ปันน้ำใจยังคงเดินหน้ากับโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมสมทบทุนกันเข้ามาจะเป็นเงินเป็นสิ่งของทุกบาททุกสตางค์ของท่านเรานำไปช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบตอนนี้กระจายไปหลายจังหวัดแค่ถุงยางชีพเนี่ยนะฮะเกือบ 5,000 ถุงแล้วที่กระจายไปในทุกพื้นที่ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ